ตรงลงเนปัจจัยนะครับลงเน แล้วก็ลงนยปัจจัย เสร็จแล้วเนี่ยลงสะอาคม มีบางท่านนะครับยัง มีข้อ สงสัยอยู่ยังไม่เคลียร์ครับ นะฮะยังไม่เคลียร์ว่า ลงแล้วจะต้องทำยังไงลงแล้วเนี่ยจะต้องทำยังไง นะฮะ ก็มาซ้ำตรงนี้ก่อนที่จะ เข้าสู่เรื่องนะครับ คือเนปัจจัยหรือปัจจัยที่เนื่องด้วยณวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ขอให้ท่านจำเลยนะครับ ลงแล้วให้ลบณทิ้ง ยังไม่พอครับแล้วทีคะ ต้นธาตุ วงเล็บในกรณี ที่ ธาตุเป็นรัสสะ ให้ทีฆะต้นธาตุแล้วในกรณีที่ ธาตุมันเป็นรัสสะ คำว่าธาตุเป็นรัสสะคือมันมีเสียงสั้น แต่บังเอิญว่าในหมวดธาตุจุลธาตุเนี่ยนะครับ มันไม่มี ในหมวดธาตุจุลธาตุเนี่ยมัน เขาไม่มีตัวอย่างธาตุที่เป็นธาตุสองตัว แล้วต้นธาตุเป็นรัสสะผมยกตัวอย่างเอาธาตุตัวอื่นมาเอาหมวดอื่นมาสมมุติว่าเป็นกระบวกเน นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะได้รูปเป็นกาเรครับ กระบวกเรเนี่ยมันก็จะเป็นกาเร นะครับหรือ กระบวกเร กระบวกนยะ ก็จะเป็นการะยะ คือปัจจัยที่ เนื่องด้วยนะนะครับเมื่อลงแล้ว ให้ลบนะทิ้ง ทุกครั้งที่มีการลบนะ ต้องทีฆะต้นธาตุด้วย อันนี้คือส่วนที่สำคัญครับ ทุกครั้งที่ลบนะทิ้งก็ต้องทีฆะต้นธาตุด้วยเพราะฉะนั้น นะครับอย่าลืม ในการลง ปัจจัยที่เนื่องด้วยนะนะครับ แล้วก็จะใช้ไปเรื่อยๆในเหตุกตุวาจกก็ลงเนี่ยครับคือ นำไปใช้ทั้งหมดเลย ในบาลีไวยากรณ์ก็จะใช้สูตรนี้ว่าปัจจัยที่เนื่องด้วยนะลงแล้วให้ลบนะทิ้งอันนี้ประเด็นที่หนึ่งครับซึ่งบางท่านก็อาจจะลืมไปแล้ว แต่ว่าก็คงจะได้พูดบ่อยๆอยู่นะฮะในเรื่องนี้ จะได้พูดบ่อยๆอยู่ อีกประเด็นหนึ่งคือการลงสะอาคมครับ ปัจจัยที่เนื่องด้วยนะแล้วมันลงสะอาคมเวลาลงแล้วจะเป็นอย่างไร นะครับ คือถ้าลงสะอาคม อย่างลง ตัวเนปัจจัยโดยเฉพาะตัวเนปัจจัยเนี่ยครับไอตัว นัยยะเนี่ยไม่เท่าไหร่ตัวเนปัจจัยเพราะมาเจอว่า อ้าวมันเป็นกาเร แล้วทีนี้จะลงยังไงจะทำยังไงครับ มันเป็นกาเรแล้วจะทำยังไงก็คือให้ลงสะอาคมไปเลย พอลงสะอาคมแล้วอันนี้ ในกรณีหมวดอัจฉตนีด้วยนะครับ หมวดอื่นมันไม่มี หมวดอื่นไม่มีนะครับ ซึ่ง อันนี้ผมสมมุติเฉยๆนะกาเรกาเรมันไม่มีในหมวดนี้นะครับก็เดี๋ยวลบทิ้งไปยกตัวอย่างมาเฉยๆอย่างเช่นโจเรเนี่ย ก็จะต้องลงสะอาคม พอลงสะอาคมแล้ว นะก็นำไปสู่กระบวนการแจกในหมวดอัจฉตนีทั้งหมด นะก็เอาโจ ระสีตัวนี้ฮะ เอาโจระสีเนี่ยไปสู่กระบวนการแจกของหมวดอัจฉตนีทั้งหมด นะครับหมวดอัจฉตนีทั้งหมดพอเอาไปแจกในหมวดอัจฉตนีแล้วนะฮะโครงสร้างของหมวดอัจฉตนีไหน หรือว่าอยู่ข้างล่าง เนี่ยโครงสร้างของหมวดอัจฉตนีมันก็จะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นไอ้ตัวหลังมันก็จะลงท้ายด้วยสิทั้งหมดเลยครับ ยกตัวอย่างการแจกอย่างเช่น อีอัจฉตนีนะครับก็เป็นโจ เรสิ เสร็จแล้วก็ โจ เร ซึ่งตรงนี้มันต้องเป็นโจเรอยู่แล้ว นะฮะมันจะต้องเป็นโจเรอยู่แล้ว ทีนี้ มัน ลง อุงอิงสุอังสุมันลงอิงสุอังสุไม่ได้มันก็ลงได้แค่โจเรแล้วก็ สุง นะฮะ ก็เป็นโจเรสุง เป็นโจเรสูงแบบนี้ครับ มันเป็นอิงสุไม่ได้พอมันเป็นไม่ได้ก็คือไม่ลงครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปฝืนว่าต้องเป็น โจ ริงสุโจรังสุ ไม่ได้นะครับก็คือเมื่อไม่ได้ก็คือไม่ได้เพราะว่ามันมีตัวเนปัจจัยที่ขวางอยู่ด้านหน้าถ้าเนปัจจัยที่ขวางอยู่ด้านหน้าเราก็แจกได้แค่นี้มันแจกได้แค่นี้ก็คือแค่นี้อย่าไปลบของเขาทิ้ง ถ้าเกิดว่าลบปัจจัยประจำวาจกออกนะครับ ถ้าลบปัจจัยประจำวาจกออก ทีนี้ล่ะครับมันก็ไม่มีปัจจัยประจำวาจกศัพท์นี้เอาไปใช้ไม่ได้ ดังนั้นปัจจัยประจำวาจกจึงเป็นส่วนที่สำคัญจะสังเกตว่า เรื่องธาตุเนี่ย ผมคุยมาตั้ง2 วันแล้วนะครับตอนนี้คือ ตอนที่38นะครับ ตอนที่38จนมาถึงตอนที่48นะนี่ผมยังไม่ได้อัปโหลดขึ้นเลย47 48คือเกือบ10ตอน ที่คุย ในส่วนของ เรื่องธาตุเนี่ย2 วันเต็มๆนี่คือวันที่3แล้วยังมาทบทวนต่ออีกนะเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะสับสนมันไม่เคลียร์เรื่องนี้มันไปต่อ จะเป็นการลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่เนื่องด้วยนะ ถ้าเป็นเนปัจจัยลงแล้ว มันเป็นสระเออยู่ มันจะเป็นอิงสุเป็นอังสุไม่ได้มันจะเป็นได้แค่โจ เรสุงและก็ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นตัวอื่นก็ไม่ได้นะฮะ มัธยมบุรุษคงเป็นโจเรเสนะครับ แล้วก็ โจ ตัวนี้อีก ตัวนี้จะเป็นยังไงครับ ตถะเนี่ยจะเป็นยังไงครับตถะคือก็อย่างที่บอกแล้วว่าเราลงสะอาคมครับเมื่อลงสะอาคมแล้วตถะทุกครั้งของตถะก็คือจะต้องลงอีอาคมด้วย ตถะเนี่ยมันลงอีอาคมด้วยมันก็เลยกลายเป็นโจเรสิทธะ นะครับ แล้วก็อีกสุดท้ายอุตตมบุรุษคือโจเรสิง แล้วก็ตัวสุดท้ายโจเร สิมหาอย่างนี้ครับ ในเมื่อมันแจกไม่ได้ก็อย่าไปฝืนไปแจก เพราะเราไม่สามารถลบปัจจัยประจำวาจกทิ้งได้ อย่าไปแก้ของเขา คือมันเป็นตักเกลักเขตักกยะลักขยะมันเตอย่างเงี้ย อันนั้นคือเป็นของเขามาแล้วเราจะไปแก้เขาไม่ได้ พอแจกให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้แล้ว ท่านก็น่าจะดูออกแล้วว่าหมวดอัจฉตนีที่มันแจกจริงๆมันก็มีอยู่แค่นี้ครับ สำหรับศัพท์ที่ลง เนปัจจัยนะครับ ก็ได้แค่นี้จริงๆครับ พอมาถึงตักกะธาตุตักกะก็เป็นอะไรครับตักเกสิ ตักเกสุง ตักเกสิ ตักเกสิทธะ ทีนี้ก็ลองมาเทียบนะครับ ตักกะธาตุตักกะก็เป็นตักเกสิ ตักเกสุง ตักเกสิตักเกสิทธะตักเกสิงตักเกสิมหา
เอสีหา
อย่าลืมนะครับว่า ถ้าลงเนปัจจัยหรือในหมวดรุธธาตุที่ลงเอปัจจัยแบบนี้ นะครับ มันแจกได้เป็นบางตัวอย่าไปฝืนแจกทุกตัวเพราะฝืนแจกทุกตัวมันแจกไม่ได้ แต่พอมาถึงหมวดอัจฉตนีถ้ามันแจกไม่ได้มันจะเอาสะอาคมมาช่วยครับ สามารถลงสะอาคมมาได้อย่างเช่นโจเรสิทธะตัวเนี้ย มันไม่สามารถที่จะอยู่ๆเป็นโจ เรถะ คือมันทำตัวทำใจลำบากครับ มันก็ต้องลงสะอาคมมาช่วย หรือ โจเรเนี่ยลงอิงเพราะอิงคงอิงไว้มันเป็นทั้งเรเป็นทั้งริงมันเป็นไปไม่ได้ครับฉะนั้นก็ต้องเอาสะอาคมมาช่วย นะครับ <coughs> ลักขธาตุ ลักขธาตุก็เป็นลักเขสิลักเขสุง ลักเขสิลักเขสิทธะลักเขสิงลักเขสิมหา มันตธาตุก็เป็นมันเตสิมันเตสุงมันเตสิมันเตสิทธะมันเตสิงมันเตสิมหา นะครับอันนี้คือ จินตธาตุจินตธาตุก็เป็น จินเตสิ จินเตสุงจินเตสิจินเตสิทธะจินเตสิงจินเต สิมหา นี่คือเรื่องของเนปัจจัย อีกส่วนถัดมาก็คือนัยปัจจัยครับ นัยปัจจัย นัยปัจจัยนี้เหมือนเดิมครับสูตรของปัจจัยที่เนื่องด้วยนะลงแล้วให้ลบนะทิ้งเมื่อลบนะทิ้งแล้วถ้า เมื่อลบนะทิ้งแล้วให้ทีฆะที่ต้นธาตุ โดยการทีฆะต้นธาตุนั้น ในกรณีที่ธาตุข้างหน้า เป็นรัศะเท่านั้นนะครับแต่ถ้ามีพยัญชนะสังโยคหรือมีเป็นทีฆะอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไร ก็อยู่ไว้เท่าเดิมครับไว้เหมือนเดิม เรามาดู นะครับนัยปัจจัยลงนัยปัจจัยแล้วมันได้รูปอย่างนี้ครับ มันได้รูปอย่างนี้ ทีนี้ ตัวนัยปัจจัย ตัวนัยปัจจัยนี้ตรงๆก็คือเขา ไม่นิยมนะฮะไม่นิยมลงสระอาคมด้วยซ้ำ ตัวนี้ครับจะไม่นิยมลงสระอาคม แต่ไอตัวเนปัจจัยเนี่ย จะต้องลงสระอาคมเพื่อลงมาช่วย นะครับให้แจกได้ให้ทำได้ ก็ลองดูนะครับโจ ระยะเนี่ยครับ โจระยะ เมื่อนำไปแจกแล้วก็เป็นโจระยิ แบบนี้ครับโจ
โจระยิ
ระ ตรงนี้ เหลือได้ทั้งสี่ตัวครับ นะครับเหลือไว้ทั้งได้ทั้งสี่ตัวเลย นะฮะขององค์เนี่ย เป็นองค์เป็นอิงสุเป็นอังสุแล้วก็เป็น สุง นะ เป็นองค์เป็น องค์แบบนี้เป็นอิงสุก็คือโจ โจอะไรครับโจโจโจ ระอิงสุ แล้วก็โจ
โจระยิงสุ
ระยังสุ
โจระยังสุ
แล้วก็ โจระ
โจ
ยะ
ระ ยะสุง
ได้ทั้งสี่ตัวเลยครับ เมื่อมันเมื่อไม่มีอะไรมาขวางนะครับเมื่อไม่มีอะไรมาขวางก็สามารถแจกได้ทั้งสี่ตัวนะครับไม่มีอะไรมาขวางก็แจกได้ทั้งสี่ตัวนะฮะ ทีนี้ ต่อไป หมวด มัธยมบุรุษก็เป็นโจระยิเหมือนเดิมครับ พอเป็นโจระยิแล้วตัวนี้ลงตถะ เวลาลงตถะนะ เวลาลงตถะ ขอ ให้กำหนดไว้ดีว่าจะต้องลงอะไรด้วยครับ จะต้องลงอะไรด้วย
โจอิอาคม
จะต้องลงอีอาคมทุกครั้งนะครับ ถ้าเป็นตถะกับมหาเนี่ยมันจะต้องลงอีอาคมทุกครั้งในกรณีที่มันลงได้
โจรยิถะ
แต่ถ้าลงไม่ได้ก็คือไม่ลงนะครับ แต่ส่วนมากแล้วก็คือลงนะครับลง โจ ระยิงแล้วก็
ยิง
สุดท้ายก็คือโจ
โจ
ระ
โจระยิมหา
ยิงหาอันนี้คือการนำไปแจกใน หมวดอัจฉตนีนะครับซึ่งหมวดอัจฉตนีมันมีพิเศษลงอาอาคมก็ได้ไม่ลงก็ได้ ลงสะอาคมลงอีอาคม นี่คือเรื่องของการแจกเนและก็นัยปัจจัยที่ ยังมีบางท่านที่อาจจะยังสับสนยังไม่เคลียร์ครับยังไม่เคลียร์เรื่องนี้ผมก็เลย มาคุยย้อนนะครับมาย้อนก่อนที่จะเข้าบทเรียนใหม่ นี้พอเอาธาตุไปแจกนะครับเอาธาตุไปแจกเอาเป็นจินตะ นะฮะ จินตะครับเป็นจินตะนะครับจินตะ จินตะกับจินติ จินตะนะครับจินตยะมาแจก ก็เป็นจินตยิ จินตยุง
จินตยิจินตยง
จินตยิงสุ
จินตยิงสุ
จินตยังสุ
จินตยังสุ
จินตยะสุง
จินตยะสุง
จินตยิ
จินตยิ
จินตยิทธะ
จินตยิทธะ
แล้วก็จินตยิง
จินตยิง
จินตยิมหา
จะยิ้ม
จินตยิมหา
นะครับ ก็สังเกตแบบนี้ตัวอื่นก็เหมือนกันครับมันตยิมันตยุงมันตะ ยิงสุมันตยังสุมันตยะสุงมันตยิมันตยิทธะมันตยิงมันตยิมหา ลักขะก็เช่นเดียวกันครับ ลักขยิลักขยุงลักขยิงสุลักขยังสุลักขยะสุงลักขยิลักขยิทธะลักขยิงลักขยิมหา ตะกะก็เหมือนกันนะครับก็มาแจกเอาต้นแบบเอาตัวนี้เป็นต้นแบบก็ตักกะยิตักกะยุงตักกะยิงสุตักกะยังสุตักกะยะสุงตักกะยิตักกะยิทธะตักกะยิงตักกะยิมหา คือภาษาเนี่ยมันเป็นคำที่เราไม่คุ้นเคยเวลาเราแจก มันก็จะลำบากนิดหนึ่งครับ ภาษาที่เราไม่คุ้นเคยไม่เคยได้ยินไม่เคยได้สวดบางคำก็ไม่ค่อยได้มีสักเท่าไหร่ แต่ศัพท์พวกนี้มันมีใช้อยู่จริง ก็คือการลงโดยเฉพาะวิภัตติอาขยาตลงแล้วมันมีรูปแบบนี้มันมีอยู่จริงแต่ธาตุมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของธาตุไปเรื่อยๆดังนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดนะฮะวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือท่านจะต้องท่องวิภัตติ ของแต่ละหมวดและรู้วิธีการใช้ ให้ได้ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยผมก็ว่าก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะ อย่างเช่นอีอัจฉตนีนะฮะอีอัจฉตนี รัสอีเป็นอีเป็นอุงอิงสุอังสุเป็นสูงอย่างเงี้ยครับคือเราก็รู้อยู่แล้วเพียงแค่เอาธาตุมาเสียบเท่านั้นเอง แต่เพราะความที่ชั่วโมงของการศึกษาพระบาลี เรายังไม่เยอะ ก็เลยอาจจะเข้าใจได้ยากนะครับ ก็สรุปจบไว้สำหรับ เณนยปัจจัยที่ลงในหมวดอัจฉตนีไว้แต่เท่านี้ครับมีท่านใดสงสัยครับที่ผมตรวจข้อสอบไป ท่านใดที่ทำแบบทดสอบนะครับไม่ว่าจะไปข้างหน้าหรือย้อนมาข้างหลัง ก็สามารถส่งได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล ส่งมาผมก็ตรวจให้ นะครับก็อำนวยความสะดวกท่านจะได้ศึกษาได้อย่างสบายใจครับได้ทุกห่วงเวลา มีท่านใดสงสัยไหมครับ
ไม่สงสัยแล้วค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ไม่สงสัยก็ในตอนนี้ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ